สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิป ดูดวงประจำสัปดาห์นะคะ วันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคมของชาววันจันทร์นั่นเองนะจ๊ะ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำไม่จำกัดไม่กำหนดนะคะ แล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ โอเค ขอดูเรื่องราวทั่วไปชาววันจันทร์สามใบจ้า ใบที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ King of Cups นะคะ ตัวชาววันจันทร์เองค่อนข้างวางตัวดีนะคะ ทั้งในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของชีวิตทั่วไปก็ตามเป็นที่รักของผู้คนเป็นที่เคารพรักนะคะ ใบที่สองได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ แปดเหรียญเนาะ มีการหาเงินจากหลายช่องทางหลายแหล่งนะคะ มีรายได้หลายทางนะคะ อาจจะมีอาชีพเสริม ใบที่สามได้ไพ่ Two of Pentacles นะคะ สองเหรียญนะคะ พยายาม manage บริหารการเงินให้ดีๆนิดนึงนะคะ มองว่าบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนชนเดือนเลยนะคะ ต่อมามาดูการเงินการเงินชาววันจันทร์นะคะ ใบที่หนึ่ง แปดดาบนะคะ เหมือนจะมีเรื่องราวมีปัญหาอะไรบางอย่างรุมเร้าทุกทิศทุกทางเลยนะคะ เหมือนคุณโดนกักขังอยู่นะคะ ใบที่สองได้ไพ่เก้าเหรียญ เออไม่ใช่เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ก็การเงินมีความมั่นคงออกดอกออกผลเพิ่มเติมอะไรที่ลงทุนไปนะคะ ใบที่สามได้ไพ่ The Sun นะคะ รุ่งโรจน์รุ่งเรืองแฮปปี้มากๆกับการงานนะคะ ต่อมาค่ะ ขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาววันจันทร์ค่ะ ใบแรกได้ไพ่เก้าไม้นะคะ เก้าไม้ก็คือเอ่อคนรักอาจจะค่อนข้างเครียดเรื่องของการงานกดดันตัวเอง ใบที่สองระวังนะคะ จะนำมาซึ่งการทะเลาะนะคะ ห้าไม้เนาะ อาจจะมีน้อยใจมีทะเลาะกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใบที่สามมันมันจะไม่นิดนะคะ มันจะนำมาซึ่งแปดถ้วยคือความลาจากความอิ่มตัวความปล่อยวางเกิดขึ้นก็ได้นะคะขอดูไพ่แสงสุขนะคะ ใบที่หนึ่งใบนี้นะคะ เรามาระวังผู้หญิงสวยนะคะ อาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะคะ ใบที่สองมีใครบางคนแนะนำแนะแนวทางให้คุณนะคะ และใบที่สามค่ะ คุณกับคนรักนะคะ เหมือนจะมีปัญหาและต้องร่วมกันฝ่าฟันไปนะจ๊ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ขอดูไพ่สองทางสว่างใช้ให้ชาววันจันทร์นะคะ ไม่จำเป็นต้องฉลาดหรือรู้ไปซะทุกเรื่องแกล้งโง่บ้างจะได้เห็นมุมใหม่นะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ชาววันจันทร์เยอะๆเลยนะคะ ก็ รถพยาบาลผ่านไป <laughs> รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ